ยกสองคนได้ไหมขนาดนี้
อูได้ครับได้
อยากแบบว่า เปลี่ยนเอาไปไว้มุมนั้นมุมนี้ก็ทำได้เลยเนาะ
ทำได้เลยครับทำได้เลย
อ๋อ
เบาๆครับเบาๆผู้หญิงเรายกได้สบายครับไม่หนักครับ เบ็ดเสร็จทั้งโรงเรือนนี่หนักอยู่ประมาณ30 กิโลเองครับ ไม่รวมกล่องโฟมนะครับ
อืม
<laughs> เฉพาะตัวโรงเรือน ครับสวัสดีครับพรนารีฟาร์มครับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาดูโรงเรือนขนาดมินินะครับ วางได้16กล่องนะครับ ก็ขนาดกว้าง1เมตร
ยาว
ยาว3เมตร30นะครับ
อ๋อจากนี่ไปโน่น
ความสูงจากพื้นขึ้นมาถึงที่วางกล่อง อยู่ที่60ครับ
60 เซน
พอวางกล่องไปแล้วก็จะอยู่ขนาดเอวเราพอดีนะครับเวลาเรา
อืม
ทำปลูกก็ง่ายนะครับ
อืม
ความสูงจากพื้นถึงหลังคาตรงนี้นะครับอยู่ที่1.75 เมตรนะครับ ตัวนี้คือแถวหน้าผมจะวางให้ดูที่เกล็ดกล่องครับ เกล็ดกล่อง
7 กล่องมันจะมีช่องไฟประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเกล็ดกล่องประมาณนี้จะไม่ชิดกันมากนะครับจะพอดีเวลา
อ๋อ คือถ้าคน
ผักสลัดเราโตมัน จอกทรงพุ่มนะครับแตกทรงพุ่มได้สวย
อ๋อนี่ให้ดูมีตัวอย่างต้นใหญ่ด้วยเนาะ
ครับนี่ครับ
ก็คือเขาจะมีความห่างพอดีอืม
ใช่ นะครับ แล้วก็แถวหลัง มาดูที่แถวหลังครับ
แถวหลังอันนี้ลองวางแบบ
8กล่อง
8กล่องเนาะ
ครับ
อ๋อวาง8กล่องมันก็จะ
จะชิดกันนิดนึงครับจะชิดกัน8กล่องแต่ถ้าเราปลูกผักไทยนะครับปลูกผักไทยนี่คือได้
อืม
เพราะผักไทยเราไม่แตกทรงพุ่ม มากนะครับผักไทยเรามันจะยืดแต่ผักสลัดมันจะแตกทรงพุ่มเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ประยุกต์ได้นะครับจะปลูกผักไทยหรือผักสลัดนะครับถ้าผักสลัดเราก็เอาที่เกล็ดกล่อง แต่ถ้าเราจะปลูกผักไทยเราก็เอาที่8กล่อง
7 กล่อง อืม
นะครับ
หรือไม่ก็กล่องอนุบาลเนาะกล่องอนุบาลก็คือวางได้เต็มที่เลย
ครับ ใช่กล่องอนุบาลวางได้เต็มที่เลยนะครับ16กล่องนะครับ
อืม
อุปกรณ์โรงเรือนเนี่ยครบทุกอย่างนะครับตั้งแต่โรงเรือน มายันหลังคานะครับก็จะมีผ้าใบ ผ้าสแลนนะครับกิ๊บล็อก ให้ครบ นะครับคือเอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะครับ
อันนี้เป็นสแลนที่แบบว่า พรางแสงได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
60นะครับ
อันนี้พรางแสง60
60ครับผม
อ๋อก็จะประมาณนี้
ครับ แล้วก็ดึงเวลาเราเนี่ยเราก็ดึงให้ตึงๆนะครับ ก็จะมี
มีกิฟต์ล็อกให้ด้วย
กิ๊บล็อกมีไขควงนะครับเพราะว่า
อ๋อมีไขควงแล้วมีจุดยึด
มีไขควงเพราะเรามี นะเราก็จะมีน็อตให้ยึดนะครับเพื่อ
อ๋อยึดกับแคมล็อกเนาะ
ให้มันแน่นนะครับยึดให้แน่น ก็จะมีไขควงมีปากแก L
ปัจจัย L ด้วยอ๋อเอาไปคือบางคนไม่มีอุปกรณ์ก็คือเอาไปประกอบได้เลย
ปากแก L ที่ไว้ขัน ครับก็มีแบบประกอบให้ด้วยนะครับ
อ๋อมีแบบให้ด้วย
ครับ
ถ้าบางคนเขาบอกว่าเขาอยากได้แค่ ตัววางได้ไหมไม่เอาพวกโครงหลังคาแบบเนี้ย
ได้ครับเอาเฉพาะตัววางก็ได้เขาก็เรียกว่าชั้นวางนะครับ
อ๋อชั้นวาง
ชั้นวางเราก็ทำแค่เฉพาะชั้นวางเราจะไม่ทำหลังคา
อ๋อก็จะถูกลงอีกใช่ไหม
ครับผูลงไปอีกนะครับแต่ก็วางได้16กล่อง
อ๋อ บางคนอาจจะมีหลังคา มีโรงเรือนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไม่อยากได้ชุดหลังคาคือไม่อยากเอาเสาเอาโครงเนาะมันก็จะได้แค่ฐานไปเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็คือครอบครัวใหญ่เลยนะครับ
อันนี้ยาวเท่าไหร่นะ
ยาว3 เมตร 30นะครับ
ถ้าบางคนมีพื้นที่เล็กกว่านี้
ก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็2 เมตร 2 เมตร 20เราก็ทำนะครับตัวนี้ก็คือวางอยู่ที่10กล่อง
อืม ก็คือเราออกแบบตามพื้นที่ไหมถ้าเขาบอกว่ามีเมตรกว่า2
ได้ครับได้
เมตร4 เมตร5 เมตรอย่างเงี้ย
ครับคือเพื่อนๆอยากจะได้กี่เมตรก็บอกเราได้นะครับ
อ๋อ
ความยาวเท่าไหร่บอกเราได้นะครับตามพื้นที่นะครับเราก็จะทำต่อให้
อืม
ออกแบบต่อให้เลย
คือนี่เราประกอบถอดแยกชิ้นส่วนได้เลยใช่ไหม
ครับแยกทุกอย่างชิ้นส่วนทุกอย่างแยกได้หมดครับ
อืม
ก็คือเรา ต้องส่งไปรษณีย์เนาะมันก็ต้อง
อ๋อส่งไปรษณีย์
ใช่ครับส่งไปรษณีย์แล้วก็ต้องถอดชิ้นส่วนแยก ครับ
อืม
โรงเรือนนี่คือแยกประกอบทั้งหมดนะครับ
ครับ
เหล็กที่ผมใช้ก็คือใช้เหล็กกล่อง1
เป็น
นิ้วนะครับ
แข็งแรงไหมแข็งแรงอยู่เนาะ
แข็งแรงครับแข็งแรง
อันนี้ 16กล่องเนาะ
ครับ
วาง16กล่องไม่มีแอนไหม
เพราะว่าเรา
ไม่แอนเลยนะ
ไม่แอนเพราะเราใช้ระยะ ขาที่1 เมตรนะครับความยาว
อืม ความห่างใช่ไหม
ของช่อง 1 เมตรเพราะฉะนั้นจะไม่แอนครับรับน้ำหนักได้ดีครับ
อ๋อรับน้ำหนักได้อันนี้16กล่องนะคะเพื่อนๆแต่ว่าการรับน้ำหนัก คือไม่มีแอน
ครับ
คือเหล็กไม่แอนเลยเนาะ
เหล็กกล่อง1 นิ้วนะครับ1 นิ้ว
ยกสองคนได้ไหมขนาดนี้
โอ้ได้ครับได้
อยากแบบว่า เปลี่ยนเอาไปไว้มุมนั้นมุมนี้ก็ทำได้เลยเนาะ
ทำได้เลยครับทำได้เลย
อ๋อ
เบาๆครับเบาๆผู้หญิงเรายกได้สบายครับไม่หนักครับ เบ็ดเสร็จทั้งโรงเรือนนี่หนักอยู่ประมาณ30 กิโลเองครับ ไม่รวมกล่องโฟมนะครับ
อืม
<laughs> เฉพาะตัวโรงเรือน น้ำหนักรวมอยู่ที่ 30 กิโลนะครับ
30 โล อ๋อ
ตรงนี้
ทีนี้มันมีอีกแบบนึงแบบวางได้10กล่องใช่ไหม
ครับแบบวางได้10 กล่อง
วางได้10กล่องก็มี
มีครับมีก็คือตอนนั้นคือกว้างยาวเท่า
อืม
กว้างเท่ากันแต่ความยาวอยู่ที่2 เมตร 20ตัวนั้นวางได้10 กล่อง
อืม
อีกหนึ่งแบบนะครับอีกตัวหนึ่ง
โอเค
ตัวนี้กว้าง3 เมตร 30วางได้16 กล่องหรือเราจะปลูกผักสลัด เราไม่อยากให้มันชิดมากเราก็วางที่14 กล่องนะครับ
อืม
หรือว่าเราจะปลูกทั้งผักไทยผักสลัดแล้วก็มีอยู่2 แถวอยู่แล้วนะครับเราก็เลือกได้เลยจัดตามใจชอบของเรานะครับ
อืม ก็นี่คือถ้า14กล่องคือเขาจะมีช่องไฟช่องว่างประมาณนี้
ครับ เยอะเยอะหน่อยครับเพราะว่าผักสลัดเราออกทรงพุ่มนะ
อืม โอเค